ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับภาพบรรยากาศกิจกรรมปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดวังยางของเรา มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
อาหารประจำท้องถิ่นของเรานะคะ ซึ่งในประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาคเอ่ย สี่ภาค
หนูอยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับข้าวแคบค่ะที่บ้านหนูทำด้วยค่ะ
ข้าวแคบคืออะไรเหรอ งั้นดีเลยขนมจีนน้ำยาของฉันต้องอร่อยที่สุดอยู่ละเพราะทำมาจากปลาแซลมอนเกรดพรีเมียม
หล่อการ์ตูน บีมว่าไงที่คุณครูให้นำเสนออาหารท้องถิ่นแต่ว่าที่คุณปู่เราทำข้าวแคบไว้ก็ดีนะ
ก็ดีนะจะได้รู้ถึงภูมิปัญญาของชาวอุตรดิตถ์ด้วยว่าข้าวแคบบ้านเราก็น่ารับประทานเหมือนกัน
กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน และคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 กิจกรรมนี้ส่งเสริมภาวะเป็นผู้นำและพัฒนาการความคิด รวมทั้งมีความรู้ความเข้าใจในระบบประชาธิปไตย เพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างสร้างสรรค์อีกด้วยครับ
ตัวเองได้มาปุ๊บทำเครื่องหมายกากบาท
นะครับ ต้องการให้เลือกจะเบอร์1หรือเบอร์2เท่านั้น ตามกาช่องนี้นะครับไม่ใช่การทับเลขนะ
เห็นไหมคะ พับสองรอบนะคะพับสองรอบ
ทั้งหมด35บาทไม่มีคนให้ผสมคะแนน0บาทเสียทุกคนกาได้ถูกต้องนะครับ
กิจกรรมไหว้ครูระลึกถึงคุณความดีของครูอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์ทั้งครูและศิษย์เห็นถึงคุณธรรมจริยธรรมที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีครับ
โดยจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวที
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบ
เพื่อทราบดังนี้ ด้วยโรงเรียนวัดบางยาง
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ประกอบพิธี
ครูมี
คุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เนื้อกล้า
ครู นะคะเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ
สำเร็จ
ท่าน
เต็มที่
สั่งสอนเรา
ด้วยความจริงว่าสำเร็จ
ปกป้องให้เรา
คราวนี้
ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความ
บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ และการที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูตั้งแต่
งดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่
กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติด เพื่อเชิดชูเกียรติความสำคัญในวันภาษาไทยและกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โดยมีสภ.เมืองอุตรดิตถ์ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อรับมือกับมิจฉาชีพต่างๆ ได้อีกด้วยครับ
ยาใช่ไหมครับบางคนเนี่ยเขาเรียกว่ากดประสาทหรือระดับการรับรู้สติของเราเนี่ยลด
โซเชียลมีเดียครูตัวบอกไปแล้วมีอะไรบ้าง 1. Facebook 2. Line 3. IG 4. TikTok 5. Instagram
ช้างก็กินอ้อย อ้อยเอากับช้าง ช้างก็กินอ้อย อ้อยอ้อยอ้อย
เฮ้ แต่ก่อนเขาเรียก
ไหนบอกได้นะให้ สมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรยาบ้า
เขาเรียกว่ายาอะไร
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใบแล้ว
เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยที่เราพูดไปเมื่อกี้ เห็นไหมเฉลี่ย5 ถึง 8 ชั่วโมงแทบจะครึ่งวันเลย เห็นไหมเยอะมากกลางวันนี้นั่งเล่น ไปรับรางวัลรับรางวัล มา ญาติของตัวเองครับ โอ้โหเยี่ยมมากมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาเพื่อน
กิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทยในโครงการการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติโดยมีคณะผู้บริหารคณะครูและคณะกรรมการศิลป์เครือข่ายกลุ่มโรงเรียนเมืองฝางอีกด้วยครับ
ทางโรงเรียนวัดบางยางนะครับ ที่ เอื้อในด้านของสถานที่แล้วก็ บุคลากรในการจัด เอกสารต่างๆนะครับ
กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ร่วมกิจกรรมทำบุญ ถวายเทียนสาจตุปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์และร่วมเวียนเทียนณวันสุวรรณคีรีเพื่อนักเรียนระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีสืบไปครับ
ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยา
มิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โดยมีคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
แผ่นดินถิ่นสยาม สำนึกในน้ำพระทัยอันงดงาม ทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน แม้ตะวันสาดแสงร้อนแรงนัก แต่ความรักประจักษ์ใจหาได้เหมือน ถึงฝนหลั่งสั่งลาฟ้าสะเทือน ยังยิ้มเยือนรอรับองค์พระทรงชัย จอมทัพไทยองอาจชาติทหาร ปณิธานหาญกล้าจะหาไหน เสด็จตามรอยบาทพ่อสืบต่อไป
กิจกรรมส่งเสริมความรู้สุขบัญญัติ 10 ประการ และสุขบัญญัติในโรงเรียน โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาจุกมาให้กิจกรรมความรู้ในครั้งนี้ครับ
ถูกวิธีด้วย
ถูกวิธีด้วย
อ่ะใครแปรงฟัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง มีใครเอาแปรงฟันมาโรงเรียนตอนกลางวันบ้างมีไหม
หมอจะเรียกว่าด้านแก้มนะคะ วิธีการแปรงฟันด้านแก้มนะคะ ให้เราวางแปรงสีฟัน ในแนวนอนแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยบอก
ถูกไหม ขอไข่ ใช้ให้สะอาด ขอดูภาพหน่อยสิ
ข้อที่หนึ่ง
อ่ะ ตามดู
คนนี้อะไรคุณหมอบอกว่าให้ไปดูกลุ่มไหน
อันนี้อะไรอ่ะปิดก็นี่คือเล่นกับเพื่อนเนาะอันนี้นะ รวมและสร้างสรรค์สังคม
ใช่ไหมคะแม่ สองส่วนทางเพศ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
นี่ไง ป้องกันการหกล้มโดยการใส่หมวกในการขับขี่จักรยาน
กิจกรรม Active Learning โดยมีนางสุนันทารักพงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาในครั้งนี้ครับ
เรียนเกี่ยวกับ ส่วนประกอบของดอกไม้ค่ะ ดอกพุทธรักษาค่ะ ดอกทองอุไรค่ะ ดอกกุหลาบครับ ดอกบานชื่นค่ะ ดอกกล้วยไม้ครับ ดอกของหือค่ะ ทั้งหมดเป็นดอกสมบูรณ์ ได้แก่ เกสรตัวเมีย เกสรตัวผู้กลีบดอกกลีบเลี้ยง ดอกเข็มค่ะ
ดอก เข็มครับ ทั้งสองเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์ครับ เพราะมีส่วนประกอบไม่ครบครับ หนึ่งกลีบดอกสองกลีบเลี้ยงสาม เกสรตัวเมียครับ
กิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีการถวายพระพรชัยมงคลการศึกษาให้กับนักเรียน แจกเสื้อกีฬา ร่วมกันปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวโดยมีคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดกิจกรรมเพื่อนักเรียนเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์โดยตรงภายนอกห้องเรียนได้อีกด้วยครับ
ร่วมจากหยด ที่หยดไม่ใช่ขี้หยดนะ นั่งนี่นะคะฐานสุดท้ายฐานอะไรคะ
ระเบิดไฟ
ไฟ
ระเบิดไฟเผาระเบิด
นี่นะคะก็จะเป็นฐานหมึกลอยน้ำนะคะนักเรียนเคยได้ยินไหม
ไม่เคยครับ
หมึกอยู่ในน้ำนะมันคือหมึกที่ทำไมลูก
อันนั้นมันปลาหมึก
อันนั้นมันปลาหมึกอันนั้นมันกินได้อันนี้กินได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหม
เปล่านั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี น้ำเปล่านะคะ จะเอามาทำไมน้ำอ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะคุณแม่อุปกรณ์นะคะอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นจาน
โอ้
ไปอยู่ฝั่งนู้นนะ นะคะเพราะเราจะยิงไปทางนู้นเดี๋ยวมันเจ็บนะคะเราจะแข่งกันว่าใครไกลกว่ากันนะคะใครชนะนะคะเดี๋ยวจะมีขนมให้ เต็มตู้เลย นะคะ มีน้ำใสๆนะคะอัดลงไป เฮ้ยเนี่ยเป็นไงคะ น้ำก็จะไม่ออกอันนี้
กิจกรรมทัศนศึกษาสวนนกชัยนาทณจังหวัดชัยนาทโดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานำนักเรียนศึกษาความรู้นอกสถานที่ มีกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่นอาคารแสดงพันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาศูนย์วิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองพิพิธภัณฑ์ไข่นกโดยมีคณะครูคอยดูแลตลอดการทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทัศนศึกษาที่สวนนกชัยนาท เราไปดูนกกันเลยค่ะ ไปกันเลย อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือนกกระหังนะคะ
ก็วิวมองมามอง
ครูทำไมนกเขามองหนูอย่างนั้นนะ
ฮะ เข้าใจไหม
ตัวนี้คือนกเขาแข่งนะคะ เอาไว้ฟังเสียงไพเราะของมันค่ะ
ตัดต้นไม้ทำให้ทำไม ทำให้อากาศทำอะไรต้นไม้ ล้วนแล้วแต่เป็นดาวเคราะห์ใช่ไหมคะดาวเคราะห์มีแสงในตัวเองไหมคะ ไม่มี นะคะไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 4เห็นไหมคะ
ในตำบลผาจุกใหญ่ เรียนรู้เติบโตอย่างมั่นใจ ด้วยรักและการเรียนรู้เราเป็นที่พักใจศรัทธาและความภาคภูมิ สถิตในใจ
กิจกรรมการเข้าค่ายธรรมะณวัดคุ้งตะเภาจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าค่ายธรรมะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมของศาสนาที่จะเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างถูกต้องเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม อนุวาต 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 เว
ด้วยรักและการเรียนรู้ สู่เส้นทางที่สดใส ปลูกฝังคุณธรรมในใจ สร้างคนดีเพื่อสังคมไทย โรงเรียนวัดวังยางแห่งนี้ บ้านของเราเป็นที่พักใจ ศรัทธาและความภาคภูมิ สถิตในใจเราทุกคน โรงเรียนวัดวังยางแห่งนี้ บ้านของเราเป็นที่พักใจ ศรัทธาและความภาคภูมิ สถิตในใจเราทุกคน โรงเรียนวัดวังยาง ร่วมสร้างอนาคตไทย ด้วยพลังรักและศรัทธา สู่วันพรุ่งนี้ที่ดี ยิ่งกว่า สถิตในใจเราทุกคน โรงเรียนวัดวังยางแห่งนี้ บ้านของเราเป็นที่พักใจ ศรัทธาและความภาคภูมิ สถิตในใจเราทุกคน
กิจกรรม Walk Rally นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นประถมศึกษาโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ได้พัฒนาทั้งครูและนักเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาร่วมกัน โดยสามารถต่อยอดทางการศึกษาสืบต่อไปเลยครับ
ตัวไหนเอาสีอะไร เอาเลือกเลยลูกสีอะไรคะ เอาขนมหนึ่งชิ้นลูกเอาขนมหนึ่งชิ้น
จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภาพกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนวัดบางยางของเราปีการศึกษา 2560 ตามข่าวสารต่างๆ ในที่เพจ Facebook โรงเรียนวัดบางยางตำบลผาจุกเมืองอุตร